หมอไฟสวย สวย แตกครับ ชุดเดียวตาย อู้กูจะออกไงวะเนี่ย โอเค stun ดี งามครับ สวย ได้สองตัว double kill งามครับ ตาย สวย สวย ได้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 หมด ได้หมด สวย วู้เก็บเรียบว่ะ มันเล็งผม โอ้ โอ้ ตายดิ ตามมาทำไมล่ะ
BLACKRISER
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKRISER และนี่ก็คือช่วงหัดเล่นรอ Wild Rift นะครับ ใน อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ ช่วงหัดเล่นรอ Wild Rift ก็จะเป็นช่วงที่เรามาหัดเล่นแชมเปี้ยนที่ถูกเปิดเผยออกมาแล้วว่าจะมาใน lol Wild Rift อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีเปิดเผยออกมาทั้งหมดตอนนี้เนี่ยก็ สี่สิบ ตัวที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ และเพื่อนก็จะเห็นสัญลักษณ์ขีดถูกไปแล้ว สี่ ตัว นั่นก็คือ สี่ อี พี แรกนั่นเองที่เราได้หัดเล่นไปแล้วนะครับในแชมเปี้ยน สี่ ตัวนี้ ใน อี พี นี้นะครับเราก็จะมาหัดเล่นแชมเปี้ยนที่ผมชอบอีกหนึ่งตัวนะครับ เนื่องจากว่าเป็นแชมเปี้ยนที่น่ารักมากๆเลย เวลาเล่นเนี่ยผมก็จะชอบการเคลื่อนไหวของเขาชอบการออกแบบของแชมเปี้ยนตัวนี้มากๆเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกว่าเวลาเล่นแล้วมันสนุกนะฮะแชมเปี้ยนตัวนี้ก็คือนี่เลยน้องแอนนี่นั่นเองนะครับน้องแอนนี่ก็เป็นเด็กน้อยนะฮะที่มีขอบตาคล้ำๆนิดนึงนะไม่รู้ว่าน้องไปอดหลับอดนอนมาจากไหนนะครับ แล้วก็น้องมากับหมีนะครับ น้องมากับหมี ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ เป็นหมีคล้ายๆหมีเท็ดดี้อ่ะที่น้องจะถืออยู่มือซ้ายตลอดเวลา เราดูจากลักษณะน้องแอนนี่แล้วก็น่ารักไหมผมว่าน่ารักนะก่อนอื่นเรามาดูประวัติของน้องแอนนี่ดีกว่านะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าน้องแอนนี่เนี่ยเขาเป็นมายังไงนะครับ ถึงมีไฟแล้วก็ตุ๊กตาหมีอยู่กับตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ ถึงจะอันตรายแต่ก็มีความสามารถมากเกินวัยของเธอ แอนนี่เป็นนักเวทวัยเยาว์ที่มีพลังในการควบคุมไฟอย่างมหาศาล ถึงแม้จะอาศัยอยู่ในแถบภูเขาทางตอนเหนือของน็อกซัส เธอก็มีพลังเวทที่โดดเด่นความสามารถในการควบคุมไฟของเธอนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่เธอยังเด็ก โดยมาจากอาการอารมณ์เสียที่คาดเดาไม่ได้ และสุดท้ายเธอก็สามารถควบคุมพลังเหล่านี้ได้ สิ่งที่เธอชอบที่สุดก็คงเป็นการปลุกเสกตุ๊กตาหมีน้อยของเธอ ทริปเปอร์ส ให้กลายเป็นผู้พิทักษ์ที่ดุร้าย หลงระเริงไปกับความไร้เดียงสาของเด็กแอนนี่ได้เดินทางผ่าน Dark Forest และคอยตามหาผู้ที่จะมาเล่นกับเธออยู่เสมอ พอเราอ่านประวัติแล้วเราก็จะพอเดานิสัยของแอนนี่ได้นะ ผมรู้สึกว่าแอนนี่เนี่ยเป็นเด็กขี้เหงานะ เหมือนเด็กนะ เด็กทั่วไปมันก็จะซนหน่อย แล้วก็ จะหาเพื่อนเล่นอยากมีเพื่อนเล่นขี้เหงาอะไรประมาณนั้นนะ ตามภาษาของเด็กนะครับ และในประโยคที่บอกว่าคอยตามหาผู้ที่จะมาเล่นกับเธออยู่เสมอ ผมก็นึกออกนะครับ เวลาที่เรากดแอนนี่เนี่ยกดเลือกตัวแอนนี่หรือว่าในตอนที่เราเข้าเล่นเกมเนี่ยประโยคหนึ่งที่แอนนี่จะพูดบ่อยที่สุดแล้วผมได้ยินนะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยนั่นก็คือประโยคที่พูดว่า you wanna play too
You wanna play too? Every
น้องแอนนี่ชอบพูดประโยคนี้มากๆ มันติดหูผมมากๆเลยนะครับ แปลเป็นไทยก็ประมาณว่า เธอก็อยากเล่นกับฉันเหมือนกันเหรออะไรประมาณนั้นนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นประโยคที่น่ารักอ่ะ แล้วก็แบบ สำเนียงน้ำเสียงของคนที่ให้เสียงแอนนี่นะ มันน่ารักมากๆเลยนะครับ โอเค เราก็ผ่านไปแล้วสำหรับประวัติของน้องแอนนี่นะครับ สาวน้อยน่ารักคนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องแอนนี่นะครับ แล้วก็ skill ต่างๆของเธอนะ มาเริ่มต้นกันที่ Passive Skill ของแอนนี่นะครับ เมื่อแอนนี่กด skill ครบ สี่ ครั้ง จะทำให้การใช้ skill การโจมตีครั้งต่อไปของเธอนะครับ จะเป็นการ stun ศัตรูแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการขัดจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็ stack ของแอนนี่ไม่ได้เก็บยากขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากน้องเนี่ยเป็นสายพลังเวทอยู่แล้วนะ เรียกได้ว่ากด skill รัวๆอยู่แล้ว แป๊บเดียวก็เต็มสี่ stack แล้วนะครับ มาที่ skill Q นะครับ skill แรกของแอนนี่นั่นเอง แอนนี่ก็จะปาลูกบอลไฟนะครับ สร้างความเสียหายและจะได้รับ mana คืนทั้งหมด หากทำลายเป้าหมายสำเร็จนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าแอนนี่สังหารศัตรูใน skill หนึ่งของเขาเนี่ยด้วย skill หนึ่งของเขาเนี่ยเราจะได้รับ mana จากการกด skill หนึ่งคืนนั่นเองนะครับ เราเอา skill Q เนี่ยไปฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ยเราก็จะไม่เสีย mana เลย ก็คือ mana จะยังเหมือนเดิมเท่าเดิมเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น skill แบบกดใช้ฟรีอ่ะกดใช้ฟรี <laughs> ก็คือไม่เสีย mana เลยนะครับ นี่ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้น้องแอนนี่เนี่ย last creep เก่งมาก last creep ดีมากนะครับ กด skill Q last creep ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็ได้ mana คืนนะครับแบบชิวๆมาที่ skill W ของน้องแอนนี่นะครับแอนนี่ก็จะปล่อยเปลวไฟออกมาด้านหน้านะครับ มันก็จะเป็นแบบรูปทรงกรวยนะครับ เป็นเปลวไฟออกมาด้านหน้านะครับ สร้างความเสียหายต่อศัตรูด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ถ้าเราเก็บ stack ครบสี่เนี่ยเรากด skill W เนี่ย ทุกศัตรูที่โดน skill W เนี่ยจะติด stun ทั้งหมดเลยนะครับ ที่อยู่ด้านหน้า สมมติว่าอยู่ สามสี่ ตัวเนี่ยเรากด W โดนเนี่ยก็คือติด stun ทุกตัวเลย ถ้า stack ครบ สี่ นะ ถ้า stack ไม่ครบก็เป็น skill ทำ damage ธรรมดานะครับ ไม่มี stun skill E ของแอนนี่นะครับ เมื่อเรากด skill นี้นะ จะลดความเสียหายที่ได้รับมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้รับความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ และ skill นี้ยังสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่โจมตีใส่เราด้วยนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือสร้างเกราะไฟขึ้นมานั่นแหละ นี่สร้างเกราะไฟขึ้นมารอบตัวแอนนี่นะครับ ถ้าใครมาตีเนี่ยก็จะโดน damage นะฮะ แล้วก็ทำให้น้องแอนนี่วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ เอาไว้วิ่งหนีก็ได้หรือว่าวิ่งเข้า Teamfight วิ่งไล่ฆ่าก็ได้นะครับ และก็มาถึง skill ultimate ของน้องแอนนี่นะครับ เป็น skill ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือ skill Summon Tibbers นั่นเอง ก็คือ skill นี้เนี่ยน้องแอนนี่นะครับจะอัญเชิญน้องหมีนะครับทำให้น้องหมีมีชีวิตขึ้นมา แล้วก็เป็น ตัวใหญ่แบบนี้เลยครับ จากน้องหมีตัวเล็กๆนะฮะจะกลายเป็นน้องหมีตัวเบ้อเร่อไล่หวดชาวบ้านไปเรื่อยนะครับ ถ้า skill นี้เนี่ยเราเก็บ stack ครบสี่นะครับ ถ้าเรากดใส่หัวของศัตรูเนี่ยหัวของแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะ stun ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราเก็บ passive ครบสี่ stack แล้วเรากด ulti เล็งใส่หัวของศัตรูอ่ะมันจะติด stun แล้วก็ทำให้น้องหมีได้ยืนตีแบบชิวๆนะครับ และก็ยังไม่พอนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้น้องหมีเนี่ยจะโดนเปลวเพลิงเผาผลาญไปด้วยนะครับ ก็คือนอกจากน้องหมีจะโจมตีศัตรูได้แล้วนะครับ เรียกได้ว่ายังเผาศัตรูที่อยู่รอบๆด้วยนะครับทำให้โดน damage ไปด้วยนั่นเอง มันเป็น skill ที่โหดร้ายมากๆนะครับ เรียกได้ว่ารุนแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ สรุปง่ายๆเลยคือเมื่อเรากด skill ultimate เนี่ยเล็งใส่หัวศัตรูศัตรูก็จะโดน damage ไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ถ้าเราเก็บ stack ครบสี่ก็จะโดน stun ด้วย แล้วก็น้องหมีก็จะออกมา น้องหมีตีอีกนะครับทำ damage อีก แล้วก็มีไฟเผาอีก เรียกได้ว่า damage แบบจัดจ้านมาก ถ้าใครโดน skill หนึ่งชุดของแอนนี่นี่คือการันตีไปเกิดใหม่ที่บ่อน้ำได้เลยอะรับรู้ถึงความสามารถของน้องแอนนี่แล้วเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ ถึงแม้น้องจะดูน่ารักนะครับ ดูเป็นเด็กน้อยซุกซนคนหนึ่งแต่ skill ของน้องไม่น่ารักเหมือนตัวน้องอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับว่าผมจะเล่นน้องแอนนี่ออกมาได้แค่ไหน ผมจะพยายามเล่นออกมาอย่างเต็มที่ที่สุดนะครับเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ แน่นอนว่าเราจะเล่นแชมเปี้ยนตัวอื่นๆไปเรื่อยๆจนครบ สี่สิบ ตัวอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าตอนนี้เราไปดูดีกว่าว่าในเกมเนี่ยเราจะเล่นน้องแอนนี่ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ไปกันเลย
BLACKRISER
โอเค ตามนั้นนะครับ เราไปลุยกัน อุ้ย อุ้ย ทำไมเซตกับเซตเซตกับเซตมากลาง <laughs> สองเซตมากลาง อะไรวะแน่ โอเค ต้องตั้งสมาธิหน่อย อืม ใจเย็น เจอเซตนี้ค่อนข้างลำบาก เพราะว่าตัวมัน ตัวมันค่อนข้างยืดหยุ่นอะเซตอะมันจับทางยาก พอๆกันกับยาสุโอะเลยนะเนี่ย เซตเนี่ยมันเดาทางยากอะไม่รู้มันจะโผล่ตรงไหน ยังไงยังไง เนี่ยมันทิ้งเงาไปเรื่อย หู mana หมดเลยอะกดได้แค่ skill Q นะตอนนี้ เพราะว่า mana ไม่เหลือละ แล้วก็ต้องกดเป็น Last Shot ด้วย ถึงจะอยู่เลนได้ วู้ดูดิ โอ้โห เจ็บเลยนะเนี่ย กลับก่อน ไม่ไหว เติมมานาหน่อย เซตหายนะ เซตหายไปไหน อ๋อ มาละ ช่วงแรกๆก็จะลำบากหน่อยนะ เดี๋ยวรอรอดู team fight ดีกว่า ว่าจะไหวไหม เพื่อนเข้า โอ้โห what เอาดีครับ เอาดีครับ อ้าว ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกู โอ้โห สตัน สวย ช่วยด้วย เฮคาริม โอเค ดีครับ วู้ เกือบตาย อู้อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ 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 จะเอาเหรอ โอ้โหย แม่เจ้า ความแรงนี้ เราต้องเติมแล้วแหละ
Have you seen my dirty slippers?
เอาดิ เอาดิ เซตมา สตันสวย โอ้ย นี่แหละมันเร็วอ่ะ เซตจับทางยากอะนะ ได้อยู่ได้อยู่ เราได้ค่า สวย เออ เออ <laughs> หิวจัดอ่ะ เป็นไงล่ะ เฮ้ย <laughs> ได้ double kill ครับ สละชีวิตเพื่อให้เพื่อนได้ตีป้อมเลยนะเนี่ย แล้วก็ได้ตังค์มาเยอะด้วย คุ้มอยู่ ทันไหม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  โอ้ ulti เลย บังอาจนักนะ เกือบตาย วิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อน อู้เกือบตายเกือบตาย ไปหมีไปหมีไป หมีไปตีตีหมีตีสวย อู้ผมจะตายผมจะตาย มันไดมันไดมันได สวย สวยครับตาย ยังไงวะ ยังไงวะคุณจะหนียังไงวะเนี่ย ไม่ไหวอะโล ต้องยอมเสีย ต้องยอมอะ มา มาแล้วผมมาแล้ว ได้สวย เออ วู้ สวยจัด ยาโอโอ้โห ช็อตนี้ส่งประกวดได้เลยนะเนี่ยช็อตนี้ส่งประกวดได้เลยบอกเลย ทีมเราไม่เอาวะ โอ้เอาแล้ว มาดีครับอ้าวโดนดึงอีกชิบหาย อะไรวะเนี่ย โอ้ ได้อยู่แหละไม่แพ้หรอกไม่แพ้หรอก แต่เราต้องช่วยกันหน่อยนะอาฟิเลียส อาฟิเลียสเพิ่งเวลสิบเอาหน่อยดิ อาฟิเลียสหน่อยดิ โหโดนดึงละหมอไฟสวย สวยแตกครับชุดเดียวตาย โอ้กูจะออกไงวะเนี่ยโอเคสตันดี งามครับสวยได้สองตัว double kill งามครับ กด E ไปวิ่งไล่ สวย ยังเหลืออีกไนท์ผมเหลืออีกไนท์ โอ้ตามไม่ทันแล้ว ป้อมตีอีก โอ้ สวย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  ดูหมีผมดิหมีผมห้าวปะล่ะ หมีผมก็ไปข้างในแหละ ตีป้อมหน่อยครับ โอเคได้ป้อม งามครับงามอยู่ยังไงต่อ ถ้าไม่มีอะไรกลับบ้านซื้อของนะ เสียงหลงด้วย ตอนนี้เรา ก็ถือว่า ไม่เป็นภาระของทีมเท่าไหร่ เพราะว่าเราตายแค่สามครั้งแล้วก็ฆ่าห้านะ ก็โอเคอยู่ ตรงนี้ก็ อาจจะต้องมีอีกสักไฟหนึ่งอะกด G วิ่งเร็วมา โอ้เขาตีมังกรอยู่นานแล้วอะสวยครับเปิดสวยจัด เซตมาเซตน่าจะเลงผมเขาไม่เอาผมว่ะเขาไม่เอาผมเขาไปเอาใครอ่ะ เขาไปเอาใครอ่ะเขาไปเอาใครอ่ะ เผาดีครับเผาดีครับตายครับเซตตาย ทำไมเขาไม่เข้าผมอ่ะเมื่อกี้อ่ะเขาไม่เล็งตัว damage อย่างผมได้ไงอ่ะเขามองข้ามผมไปเขาก็ต้องตายครับ ยังไงเอ่ย ได้ปะเฮ้ยไม่ดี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  ไม่ดีไม่ดี ตายสวย สวย ได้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 หมดได้หมด สวย วู้เก็บเรียบว่ะบอกเลย ตังพันเก้าว่าไง <laughs> แผนอะไรเนี่ยแผนซุ่มโจมตีเหรอ เออโอ้โหสวยจัด <laughs> สวยจัด เฮ้ย <laughs> น้องหมียืนงงน้องหมียืนงง เอาดิเอาดิ ป้อมอย่าตีผมนะ โอ้โหหลบได้เป็นไงล่ะ ยืนตีโง่ๆเลยอ่ะยืนตีโง่ๆเลยอ่ะว่าไงล่ะ ว่าไงล่ะ มันไม่มีใครเล็งผมเลยอ่ะทำให้ผมแบบฟรีมากครับในการทำ damage ให้เพื่อนคือฟรีฟรีเลยอ่ะเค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 ถอยก่อนครับ โอ้ยโดนดึงโดนดึง โอ้เรียบร้อยเลย เกิดใหม่ โอเครอดรอดรอด สวยครับสวยสวย ได้อยู่เฮ้ยเราได้เหรอเราได้มังกรเหรอโอ้ดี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 แจ่มเลย งั้นเราก็พร้อมแล้วครับ พร้อมไฟแล้วฮะทุกคนฆ่าเก้าตายสามอ่ะทุกคนว่าไงถ้าผมชนะได้แบบนี้คือ perfect เลยเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ perfect ดูดิครับ เป่า creep ทีเดียวตายเรียบอ่ะ ดูพลังแห่งการเคลียร์ creep อยู่ใกล้มอไฟไปครับ มอไฟเปิดสวยตลอดเลยอ่ะผมชอบมากเลย ตอนนี้มันหายไปไหนหมดอะทีมนั้นเพื่อนบอกบาลอนบาลอนจำไว้นะซอนย่าอยู่อยู่เลขสองนะครับบอกคุณด้วยนะทุกคนเผื่อผมลืม โอเคนะโอเคนะรอเลยนะผมรออยู่นะ โอ้ยไม่ได้เปิดนะ ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดอุ้ยได้เปิดแล้ว สวยอู้กูกูรอไกลไปป่ะ กูรอไกลไปกูเติมไม่ทันเพื่อนแล้วเนี่ย อ๋อพลาดเลย เลยไม่ได้ไฟเลยโอ้ย เฮ้ยยังไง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 เอาครับสวยครับ สวย สวยสวยแฟดเข้ามา โอ้ไม่ทัน กะว่าจะมาสตันมันหนีไปก่อนแล้วอะ ไม่ได้ไม่ได้น้องหมีเข้าไปน้องหมีเข้าไปเอาน้องหมีเข้าไปตาย ส่งน้องหมีเข้าไปตาย น้องหมีพีชีพโอ้โหมันยกสวยมันยกสวย ทุกคนมันยกสวยมาก ได้อยู่ได้อยู่ ผมยังไม่กดสัญญานะผมยังไม่กดสัญญานะ อุ้ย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 ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วถอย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  ชิบหาย ชิบหายแล้ว มันเล็งผม โอ้โอ้ ตายดิตามมาทำไมล่ะ บอกแล้วอย่าให้เสียงดัง มาดิ เอาดิ ปล่อยหมีไปตีอ่ะ ว่าไงล่ะ ตัวเล็กๆแต่หมีใหญ่นะครับ บอกเลย กลับบ้านก็ได้วะ รีบเลยรีบเลย วิ่งเลยวิ่งเลย อุ้ย มันเหมือนมันจะรู้ เหมือนมันดึงสุ่ม มันมีเกราะเกิดด้วยนะทุกคน มันวาร์ปยั่วด้วย มันวาร์ปยั่วด้วย ดูดิ เต็มเต็มกู ผมว่าบอร์ดตรงนี้ต้องมี นั่นไง เจอเซตละ เซตเซตอยู่ในพุ่ม เพราะว่าผมปักบอร์ดไว้ผมรู้ ผมเห็น เอาอย่าทิ้งผมดิ ทุกคนอย่าทิ้งผม ตาย สวย สวย สวยอยู่ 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 ตาย เรียบ วู้เอาวะช่วยปกป้องแอนนี่ด้วยครับ แอนนี่ตัวเล็กๆ <laughs> อย่าให้แอนนี่ต้องตายนะครับ เป็นไงล่ะครับ มีเกราะเกิด มีเกราะเกิด ว่างั้นเหอะ สัญญายังไม่ได้กดเลยเนี่ย เพื่อนบอกมาเอาล่างมาเอาล่าง โอเคครับ เอาล่าง เอาล่าง โอเคครับ ล่างได้ล่างได้ สวย บรึมสตันสองรอบ เป็นไงล่ะ เกิดใหม่ เกิดมาทำไม เกิดมาทำไม เกิดมาไหมเกิดมาก็ตาย ตายอยู่ดี ตายอยู่ดี ยังไงล่ะครับ แฟดไม่มี ตามไม่ทัน ยังไงล่ะครับ ตามไม่ทันน่ะ ตามไม่ทัน แฟดไม่มีอ่ะ เอายังไงล่ะ ยังไงล่ะ ถึงหน้าบ้าน ถึงหน้าบ้าน ตีป้อมครับ ตีป้อม เฮ้ย มันเอาอ่ะ มันเอา มันอยากตาย อืม ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ น้องหมีไปตีดิ น้องหมี น้องหมียืนงงเหรอ น้องหมี ยังไงล่ะเซต เซตยังไงล่ะเซต เซตยังไงล่ะ เรียบร้อย จี จี แบบนี้แฟดครับ แฟดเข้าไปเผา เผาดีครับ เผาดีครับ เผาซอนย่า นี่ไง <laughs> โคตรมัน ช่วงต้นเกมคือโคตรเสียเปรียบอะสิบสอง สามสิบสี่ ทุกคนดูสกอร์ผมดิ โอ้โห สุดยอดโคตรมันเลยแมตช์นี้อะ